สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับอิมอี้ขยี้ใจรถใหม่ป้ายแดงอิซูซุค่ะ วันนี้นะคะหมิมอยู่ที่โชว์รูม ISUZU SIAMCITY สาขาเกษตรนวมินทร์เหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะพามาดูรถรุ่นนี้ค่ะ ตัวนี้ก็คือเจ้า Active นะคะ MU-X ของเรานั่นเอง ตัวนี้หมิมก็เตรียมรถนะคะ พร้อมที่จะส่งมอบแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพามาดูว่าคันนี้ลูกค้าแต่งอะไรบ้างนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้แบบเป็นแนวทางสำหรับลูกค้าท่านอื่น ๆ ที่กำลังมองหารถ MU-X รุ่น Active นี้อยู่นะคะ ว่าต้องการแต่งแบบไหนอะไรยังไงนะคะสำหรับตัวรุ่นนี้ค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะก็คือไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้หมิมก็เปลี่ยนเป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี ให้กับลูกค้านะคะนี่ค่ะ เราเปลี่ยนให้นะคะ แล้วก็อันดับสองค่ะนะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อจากทาง Lenso นะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อแท้ Lenso เลยค่ะนะคะ อาร์ ที ซี ทู นะคะ ลายใหม่ของทาง Lenso เลย รัดด้วยยาง สี่สองศูนย์ Nitto นะคะ SD โหลายไฟคือแบบสวยงามมากค่ะคุณลูกค้านะคะโอมิมเห็นเนี่ยไฟยังละลายเลยนะคะ บอกเลยว่าหล่อแน่นอนนะคะสำหรับตัวรุ่นนี้นะคะ ซึ่งข้อดีของเขาของ Lenso คือเขารับประกันโครงสร้างเนี่ยถึง สิบ ปีเลยนะคะท่านผู้ชมขาตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งเลยที่ตอบโจทย์คุณลูกค้า แล้วซึ่งออกรถกับทางเราเนี่ยเปลี่ยนเป็นล้อ Lenso ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะคะ ตัวนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างข้างบนกันค่ะนะคะ ตัวนี้จะเป็นหูกระจก ตอนแรกเนี่ยเขาจะเป็นสีดำนะคะ ที่มากับตัวรถตัวนี้อุหมิมก็จัดการเปลี่ยนเป็นหูกระจกพับไฟฟ้าให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็สีเดียวกันกับตัวรถนะคะ เหมือนกับตัวท็อปเลยนะคะไปเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันค่ะนะคะ ตัว MU-X ของเราตัวนี้จะเป็นดิสเบรกทั้งหมดสี่ล้อนะคะ นี่ตัวนี้ค่ะขาดไปไม่ได้เลยคือคาดเอวนะคะ ตัวนี้ลูกค้าติดจากค่ายมาสโตะค่ะนะคะเขาก็จะนูนๆขึ้นแล้วก็ตัดด้วยสีดำแบบนี้นะคะ หรือว่าลูกค้าท่านนั้นเนี่ยต้องการที่แบบว่าอยากจะติดนะคะคาดเอวที่มีไฟก็สามารถ request มาทางอุมิมได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะลูกค้าติดกันรอยด้วยอ่ะอย่าตากล้องมาดูได้เลยค่ะนะคะ นี่ตัวนี้นะคะจะเป็นกันรอยนะคะ ที่ลูกค้าให้หมิมติดตั้งเพิ่มเติมให้นะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวหมิมพาไปดูด้านในค่ะสำหรับปุ่มตรงนี้นะคะ นี่เลยค่ะ คุณลูกค้านะคะ ติดตั้งคันเร่งไฟฟ้าจากทาง A-Box เพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้สามารถปรับได้ เก้า ระดับเลยนะคะ นี่นะคะ ปรับได้ถึง เก้า ระดับใครที่ชอบความเร็วความแรงของตัวรถนะคะ สามารถติดตั้งเพิ่มได้ ตัวนี้ก็คือจะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ โอเคเดี๋ยวมีภาพไปดูหน้าจอค่ะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ สำหรับตัวรุ่นนี้นะคะอุ๋มอิ๋มก็เปลี่ยนหน้าจอเป็นหน้าจอขนาด เก้า นิ้วนะคะ เป็นหน้าจอ Android ซึ่งตัวนี้ค่ะ มันเปรียบเสมือนแท็บเล็ตเครื่องหนึ่งเลยนะคะ ที่เราติดตั้งบนรถเนาะแล้วก็แค่ นำอินเทอร์เน็ตนะคะ หรือ hotspot นั่นเอง เชื่อมเข้าไปในหน้าจอก็สามารถเล่น YouTube ต่างๆ ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็สิ่งที่หมิงชอบมากที่สุดเลยนะสำหรับตัวนี้ก็คือ ตัวนี้เขาจะมีกล้องมองถอยหลัง แล้วก็มีกล้องหน้าซึ่งสามารถบันทึกหน้ารถได้นะคะ นี่ลูกเล่นเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวมิงขออนุญาตเข้าตรงนี้ให้ดูนะคะ นี่ นะคะ อันนี้เพลงก็เปิดไปอยู่เนาะนี่ อ่าจิ้มไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นกล้องหน้ารถนะคะ แล้วเขาก็บันทึกได้ด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้ที่เราห้อยอยู่คือเราจะให้ลูกค้าเลือกตำแหน่งในการแปะเองนะคะเนี่ยค่ะ มันก็จะเชื่อมกับหน้าจอนี้เลยนะคะ เนี่ยอ๋อชัดแจ๋วมากค่ะ อันนี้คือเป็นสิ่งที่หมิงชอบมากนะจริงๆนะคะ โอ้โห สุดยอดมาก ตอนนี้คือนวัตกรรมคือแบบล้ำคือเลิศสุดนะคะอ่ะน้องก็สามารถที่จะบันทึกได้นะคะแล้วเราก็กดออกเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าเราจะออกเนาะก็สามารถเข้า YouTube ได้ต่างๆ ได้หมดเลยนะคะเนี่ยค่ะ YouTube Play Store Netflix นะคะ อย่างที่หมิมแจ้งไปว่ามันเปรียบเสมือนแท็บเล็ตเครื่องหนึ่งของเราเลยนะคะอ่าโอ้เลิศมากจริงๆนะอ่ะหน้าจอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวหมิมจะพาคุณลูกค้าไปดูตัวเบาะค่ะ ภายในนะคะ ดูเบาะดูพรม นะคะอ่ะเดี๋ยวตากล้องช่วยแพนกล้องไปที่เบาะให้หนึ่งทีค่ะนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นเบาะสีดำเดินด้ายขาวนะคะ ซึ่งน้องเนี่ยจะเข้ากันได้ดีกับทางคอนโซลตรงกลางรถนะคะ แล้วก็ตรงนี้เลยที่มาพร้อมกับตัวรถนะคะ สวยงามมาก คือที่ลูกค้าเลือกสีดำเนี่ยเพราะว่าภายในเป็นสีดำด้วยนะคะหนูรู้สึกว่าแบบมันดูเท่ดูสปอร์ตมากนะคะ หรือท่านใดที่ชอบก็สามารถเลือกเป็นสีดำได้แดงได้นะคะ เหมือนกับพรมของเรานั่นเองไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันค่ะ นะตัวนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ ก็เป็นเหมือนกันเลย สีดำเดินด้ายขาวนะคะ แต่ว่าด้านหลังตรงนี้ที่หมิงอยากจะให้ลูกค้าด้วยคือพรมค่ะ ตัวนี้คือพรม หก ดี นะคะ ที่หมิงก็จัดแต่งให้กับคุณลูกค้าเหมือนกันทั้งคันเลยนะคะ สวยงามมาก อันนี้ลูกค้าเลือกเบาะเป็นดำด้ายขาว แต่ว่าพรมเนี่ยเลือกเป็นดำด้ายแดงนะคะ ซึ่งพรมตรงนี้หมิงมีให้ลูกค้าเลือกหลายสีเลยเนาะ ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าเลือกนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวหมิงพาไปดูตัวพรม หก ดี ที่แปะด้านหลังกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่เอาเมื่อกี้เสียงหลบในด้วยเนาะนิดนึง อันนี้ค่ะนะคะ แต่ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นพรม หก ดี ที่เราแปะตรงนี้แถวสามแถวสองให้ด้วยนะคะเผื่อว่าลูกค้าเนี่ยมากันแค่คู่ข้างหน้านะคะแล้วก็สามารถพับลงไปได้แล้วก็วางของนะคะตัวนี้จะได้ไม่เปิดพรมตัวที่มันมากับตัวรถด้านในนะคะเป็นไงอุ๋มบอกว่าอุ๋มบอกเลยว่ามันแบบ มันเลิศอะจริงๆนะคะแต่งทีเดียวจบครบที่นี่เลยนะคะ ไปค่ะนะคะ เรียบร้อยค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวรุ่น MU-X Active ซึ่งผมบอกเลยว่าตอบโจทย์ใครหลายๆคนแน่นอนนะคะเพราะว่าเป็นตัวรุ่นที่ราคาไม่แรงเลยแล้วก็ได้รถครอบครัวด้วยนะคะแล้วก็แต่งนิดแต่งหน่อยนะคะงบไม่บานปลายแน่นอนค่ะนะคะแต่งเสร็จจบที่เดียวเลยนะคะพรุ่งนี้อุ๋มก็จะปล่อยรถคันนี้เรียบร้อยแล้วแต่ทีนี้อุ๋มจากจะขอฝากไว้หน่อยนะคะว่าเดี๋ยวรุ่นนี้มันมีสีขาวมุกเข้ามานะคะผมจะจัดแต่งยังไงให้กับคุณลูกค้าอย่าลูกค้ากดติดตามกด subscribe ไว้ได้เลยนะคะวันนี้อุ๋มต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย